อันนี้เป็นบอร์ดเอฟเฟกนะฮะ บอร์ดเอฟเฟกผมใช้ อ่าเป็น เอฟเฟกของกีตาร์ไฟฟ้ามาใช้ร่วมนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Depper Acoustic Mini นะฮะ ส่วนมันก็จะมีคอมเพรสเซอร์ อ่า พี เอ็ม นะฮะ มีมี reverb แล้วก็มีคอมเพรสเซอร์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ นะฮะ สามารถ boost เสียงได้ จะใช้แค่ตัวนี้ก็ได้นะครับ จะใช้แค่ตัวนี้ก็ได้สำหรับกีตาร์กีตาร์โปร่งนะฮะ แต่ผมมาใช้ อ่า ตัวนี้ เขาเรียกอะไร คอม ผมจำไม่ได้แล้วเรียกอะไรวะ มันจะมาตัดสัญญาณ ให้มันให้มันเขาเรียกว่ามาเคลียร์มาเคลียร์สัญญาณนะ ถ้ามันดังไปมันก็จะปรับลง ถ้ามันเบามันก็จะปรับขึ้นนะฮะ ตัวนี้นะครับ ส่วนสองตัวนี้ไม่ได้ใช้ใช้กับกีตาร์ไฟฟ้าเป็น overdrive กับอ่า distortion นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคอรัสนะฮะ ตัวนี้เป็นคอรัส ตัวนี้เป็น delay นะฮะ ผมก็จะใช้สองตัวนี้ร่วมกันด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้ผมจะเปิดไว้หมดเลยนะฮะ เปิดไว้ตลอดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เปิดไว้ตลอด แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวนี้สลับกันนะฮะ เวลาผม บางเพลงผมก็จะใช้ คอรัสด้วยนะฮะ คอรัสด้วย delay ด้วยนะฮะ บางเพลงก็จะใช้แค่ delay นะฮะ อันนี้คือ ผมเอามา ผมมีผมมีอยู่แล้ว ผมก็เลยเอามาใช้ นะฮะ เพราะว่า ไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วนะฮะ จริงๆ จริงๆเซตนี้ อันนี้ก็เป็น tuner นะฮะ tuner สำหรับตั้งสายนะฮะ ของกีตาร์ สบายเลยนะฮะ เซตนี้ผม ส่วนใหญ่ผมใช้เป็นเฟมมานะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้มืออาชีพ ผมก็ใช้แค่เอามาทำให้มัน เพราะในในความรู้สึกเราก็พอนะฮะ เราไม่ได้ไปเล่นร้านอาหารหรือไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตนะฮะ ก็ ราคาถูกด้วยนะฮะ ตัวนี้ผมซื้อมาพร้อมกับ เพราะว่ามันเราเล่นกีตาร์โปร่งเป็นหลักนะฮะ กีตาร์ไฟฟ้าไม่ค่อยได้เล่นแล้วตอนนี้ ก็เลยซื้อตัวนี้มาเพิ่มนะฮะ พวกนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ของกีตาร์ไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ร่วมกันได้นะฮะ ใครที่มีก็ไม่ต้อง ไม่ต้องลงทุนซื้อเพิ่มนะฮะ ประหยัดเงินนะครับ อันนี้เอามาให้ชมกันนะฮะ